นี่ครับ กำลังเก็บของกลับบ้านครับ พอดีว่า ผมดักไอ้อันนี้ผมดัก กระแตไว้กระรอกไว้เนาะ นี่ครับผมผลงานครับผมนี่
อ้าวกลับพริกครับผมคุณ อ้าว เดี๋ยวมาลุ้นตัวน้ำกันครับผม ตัวใหญ่ไหม สุดท้ายเป็นไงครับผม ลุ้นกันครับ อ้าว ไปไหนละ อ้าว เห็นตัวแล้วครับผม
ครับผมพาพ่อแม่พี่น้อง ท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านครับผมพามาใส่หนู พามาใส่กับวงเดือนกับอีแปะโมดิฟายครับผม ครับวันนี้ น่าจะไม่ได้ถ่ายให้ดูครับผมมาค่ำครับผมเนาะ ไปครับ ใส่เสร็จแล้วครับนี่ครับหลังสุดท้ายครับผมเนาะ มามืดเลยวันนี้เลยไม่ได้ถ่ายให้ดูครับผมเนาะ ครับเดี๋ยวไปไต่แมงกันต่อครับผมไต่แมงสักพักแล้วก็จะพากันกลับครับผม
ป้อมก็มาบัด มาจี
นี่ครับ กำลังเก็บของกลับบ้านครับ พอดีว่า ผมดัก ไอ้อันนี้ผมดัก กระแตไว้กระรอกไว้เนาะ นี่ครับผมผลงานครับผมนี่ อ้าวหมานครับผม หนูท้องขาวครับผม นี่ตัวดีด้วยครับผม นี่ครับ อ้าวรายการครับผมนี่ หนึ่งแต้มครับผม มาแล้วเดี๋ยวไปลุ้นกันพรุ่งนี้อีกทีพรุ่งนี้เช้าครับผม นั่น เก็บแล้วครับ นี่ ผลงานเรา นี่ครับ พอได้กินครับผม นี่ กลับแล้วครับ ดึกแล้วครับผม พอได้ปนครับ ไปลุ้น กับดักหนูพรุ่งนี้เช้าครับผม วันนี้ขอตัวพักผ่อนก่อนครับ สวัสดีครับผม สวัสดีพ่อแม่พี่น้องและก็ท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านครับผม พามาวันนี้ พามายาม กับดักหนูครับผมเมื่อวานมาใส่ไว้เนาะ ค่ำๆครับผม แล้วก็ เนี่ยครับกับบรรยากาศอย่างเงี้ยครับผมก็ตอนนี้ประมาณสัก6 โมงเกือบจะ7 โมงนี่แหละครับผมเพราะว่าพระอาทิตย์มันขึ้นไวเนาะครับ ครับผมไปครับ ไปดูกับดักหนูกันดีกว่าครับผมไป หน้าหมายกันเลยครับผม ครับผม พามาดูหลังแรกกันครับ นี่ครับ โอ้หลังแรกยังอยู่คือเก่าอยู่ครับผม ไปครับ ไปดูหลังที่สองกันครับ หลังที่สองเป็นไงเนาะ เนี่ยหลังที่สองเนี่ยว่ามันสุดยอดครับผม นี่ครับ คือเก่าอยู่ โอ้โหรูขนาดนู้นครับผมนู่น ใหม่ๆเลยครับผมนู่น เดี๋ยวใส่ไว้ใหม่ครับผมนี่ครับ เดี๋ยวตอนเย็นค่อย หาของมาเสริมครับผมนี่ ใส่ไว้ใหม่ครับเผื่อมันออกกิ่งกลางวันครับผม แล้วก็มาดู หลัง ที่สามกันครับ หลังที่หนึ่งหลังที่สองเงียบ หลังที่สามครับผม หนูในลายมันครับผมโห เขี้ยวแถวนี้ เอากินยากครับผม นี่ครับขมวดเรา เอาไว้ใกล้ๆกันนี่แหละครับผมนี่ พี่น้องเอ้ยเบิ่งทางครับผม พูน กลับแล้วอยู่ซื่อๆอยู่ครับดูมัน ขุดกินหัวมันครับผมเบิ่ง โอ้เขี้ยวครับผม ใส่ไว้ใหม่ครับผมใส่ไว้เดี๋ยว ตอนเย็นค่อย จะมาใส่ใหม่อีกอยู่ครับผมเพราะว่าเป็นนาที่บ้านครับผมนา ของพ่อใหญ่ที่บ้านครับ เรามาดูหลังที่สี่ เป็นจังไดเนาะหลังที่สี่นี่ มีอาการมาเนาะ ซื่อๆอยู่ครับผมนี่เบิ้ง ครับ นี่ครับ โอ้โหเละครับผมแต่มันไม่ค่อยเข้าครับผมมันเคี้ยวครับนี่ครับ ทางไม่ใช่ว่าใส่มั่วครับผมนี่ ทางดีๆได้สวยดูว่าเลี่ยม ฝาครับผมหลังที่สี่ ไปดูหลังที่ห้ากันครับผม โอ้ เป็นยังไงเนาะหลังที่ห้านี่ ที่ห้าเฮ้านี่ นี่ครับ หลังที่ห้าครับผมเอาใบมันปิดไว้หน่อย พูด ครับซื่อๆอยู่ครับผมเบิ้งมัน โอ้ ครับผม นั่นแหละครับผมรูยังเลี่ยมๆใหม่ๆครับผมมันไม่เข้าครับผมเคี่ยวใส่ไว้ใหม่ครับ ไปดูหลังที่หกกันครับผม โอ้ยามาห้าหลังฝาหมด ดูหลังที่หกกันครับ จะมีแต้มไหม
อ้าวกลับพลิกครับผมคุณ อ้าว เดี๋ยวมาลุ้นตัวน้ำกันครับผม ตัวใหญ่ไหม หนูอะไร โอ้ ต้องขาวครับผมนี่ โอ้ตัวกำลังสวยครับผมนี่ อ้าวเมื่อคืนก็ได้ไปตัวหนึ่ง อ้าวอันนี้แต้มแรกของแต้มแรกของเช้านี้ ครับผมขออนุญาตเก็บหนูครับแล้วก็ ไปดูหลังต่อไปกันครับผม มาดู หลังนี้กันครับสามหลังสุดท้ายครับผม มีอาการไหม โอ้ยกลับอยู่ซื่อๆอยู่ครับผม โอ้ ครับผมขออนุญาตเก็บเนาะครับผม ไป เดี๋ยวไว้ก่อนครับผม เดี๋ยวไปดูหลัง นี้กันครับ นี่ครับ ทางดีครับผมแต่หนูมันเคี้ยวเนาะหนูเอายากครับผมที่นี่ ทางสวยที่สวยครับผม โอ้หลังนี้ก็ยังอยู่ซื่อๆอยู่ครับผม ครับผมทางนี่ครับผมทาง ครับ ไปดูหลังสุดท้ายกันครับผม จะมีแต้มปะ โอ้แย่อยู่ นี่ครับขมวดไว้นี่ครับผม หลังสุดท้ายเป็นไงครับผม มาดูก่อนครับ เอาไม่ใช่ละ อ้าว เห็นตัวแล้วครับผม โอ้เดี๋ยว นะครับ โอ้ นี่ครับ โอ้หมดกิน นี่ครับผม โอ้ให้หนูท้องขาว โอ้ตัวสวยครับผมนี่ ตัวเท่ากันเลยครับเท่ากันกับเมื่อคืน ก็ได้ตัวเท่านี้ครับผม และนี้เป็นแต้มที่ สองของเช้านี้เนาะครับผม นี่ครับ ขออนุญาตเก็บครับผม โอ้ยก็ยังดีครับผมขายอยู่ยังได้อยู่เนาะ สรุปผลงาน กันครับผม นี่ ผลงานเรา2แต้มเช้านี้ครับผมนี่ หนูท้องขาวครับ ไซส์ก็ สวยอยู่ครับเนาะสำหรับหนูท้องขาวนี่ก็ ใช้ได้ครับผมนี่ ได้2ตัวงามๆครับผม ตัวผู้2ตัว กับดักโมดิฟายเราครับผมโมเองครับนี่ก้านคอเหมือนกันครับผมนี่ แล้วก็อีกอันนึงกับอีแปะครับ กับอีแปะกับก้านคอครับผมนี่ กับอีแปะกับโมเหมือนกันครับ นี่เดี๋ยวผมจะเอาให้ดูครับผมว่าโมแบบไหน อันนี้แค่เป็นความคิดผมเนาะ ความคิดผมว่าของเก่านี่ มันจะมาเป็นสี่เหลี่ยมเต็ม แต่ ผมก็เลยคิดว่า สี่เหลี่ยมเต็มเนี่ยเวลาหนูเข้ามาก็จะติดอยู่ประมาณจมูก หรืองับไม่ถูก หรือติดขาหน้า แต่ผมก็เลยกิบครับกิบให้มันเป็นทรงแบบนี้ครับนี่ชึบชึบอย่างนี้ครับ นี่ กิบ ให้มันสั้นลงเนาะครับผมนี่แบบนี้ ก็เพิ่มประสิทธิภาพครับผมเพิ่มประสิทธิภาพยังไงเพิ่มประสิทธิภาพตรงที่ว่า หนูมันก็จะได้ เดินเข้าไปใกล้อีกครับผมเนาะใกล้เข้าไปอีกก็มันก็จะงับถูก ประมาณ คอครับผมนี่อย่างตัวที่เห็นนี่ครับผมมันก็จะเพิ่ม ประสิทธิภาพของกับเราให้เวลามันทำงานแล้วก็ หนูอยู่เนาะครับเนาะ ผมก็คิดว่ามันก็ไม่ได้เสียหายอะไรเนาะครับเพราะว่า โมหรือไม่โม มันก็เหมือนเดิมครับผมแต่ว่าถ้าโมไปแล้วมันก็อาจจะดีขึ้นมานิดนึงครับ เพราะว่าของเก่านี่มันอาจจะงับผิดๆเนาะ ครับผมติดตามครับติดตามรับชมครับผม ก็ ไม่ค่อยหมานเท่าไหร่เนาะครับเนาะทั้งกลางคืนกลางวันได้แค่3ตัว ก็เป็นหนูท้องขาวหมดเลย ก็ หากินกับธรรมชาติเนาะครับผม มันก็เอาแน่เอานอนไม่ได้เนาะผมก็ไม่ได้เมคไม่ได้อะไรครับผมหมานก็ว่าหมานเนาะไม่หมานก็ว่าไม่หมานครับผม ออกมาก็ดักไว้18หลังได้3ตัว ก็ยังดีครับผมดีกว่าไม่ได้เนาะครับ แล้วก็พาแล้วก็มาใต้แมงด้วยเมื่อคืนนี้ก็พอได้ปนครับผม ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่ครับมีแต่แมงตับเต่าเนาะ ก็พาก็มาสั่นตอกด้วยอะไรด้วยนะครับ ไม่เข้าครับผมตอก ก็ยังสั่นไม่ค่อยเก่งเนาะครับก็มาหัดเอา ค่อยๆหัดไปครับ ก็มาก็พานต่อยเมื่อคืนนี้พานต่อยมาเป็นเพื่อนเนาะ ดันหมานเมื่อเช้านี้ครับ ได้หนู พุกใหญ่ไปตัวนึง6 ขีดตัวนึงครับผมเพื่อนว่าน พอผมกลับแล้วเพิ่นว่าเพิ่นอยู่ต่อเพิ่นอันเกี่ยวยาคาเนาะเพิ่นสางยาคาอยู่ เพิ่นว่า ประมาณสักตี 4ตี 5นี่นะเพิ่นว่า ไปสั่นอีกเที่ยนึงเพิ่นว่าออกมาได้อยู่ มาตัวหนึ่งครับเพิ่นกำลังถอนขนอยู่บ้านแหละครับผม ก็ยังไงก็ฝากพ่อแม่พี่น้องท่านไหนที่ชอบคลิปแบบนี้หากินกับธรรมชาติแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับผม อีกอย่างหนึ่งที่หลงที่ลืมไม่ได้ก็คือกระดิ่งครับผม กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากช่องเราเนาะ คลิปนี้ก็ขอล่ำลาแต่เพียงเท่านี้ครับผมเอาไว้เจอกันใหม่ EP หน้า EP หน้าจะพาไปหาอะไรก็ฝากพ่อแม่พี่น้องกดติดตามไว้ครับผมเนาะ EP นี้ก็ขอล่ำลาไว้แต่เพียงเท่านี้ครับผมไว้เจอกันใหม่ EP หน้า สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
ครับนี่ครับหมานครับผม ผ่านนี่ครับหมาน นี่ครับเจ้าของ หนูออกคอนเช้าครับว่าเสียงว่า ออกประมาณสักตี 5 6 โมงครับผมหนูยังอ่อนอยู่เลยนี่ครับผมไปสั่นตอก ถือเฉยครับ อ่ะแล้วเหลือแต่ของเราแล้วครับผม ไป ของเราครับไปยามของเราครับผมสายแล้ว <laughs>
กลับมาถึงบ้านแล้วครับ นี่ครับ ผลงานรวมเรา ตอนเช้า2ตัว เมื่อคืนตัวนี้ครับผม แล้วก็นี่อันนี้หนูพุกใหญ่ครับผมเนี่ยที่ว่าตัว6 ขีดนะครับผมนี่ โอ้ครับอ้วนปึ๊กเลยใหญ่ด้วยครับผมนี่ ครับ หมอ ดูกำครับผม นี่ครับ สั่นตอกเมื่อคืนครับผมเข้าตอนเช้า ได้เช้าก็ ถือว่าหมานครับผม เนาะได้กินครับโอ้โหเคี่ยวครับผม หนูมีหลายครับผมแต่ว่าบังเอิญมันเคี่ยวครับผมนายพรานก็หลายคือกันครับผม เหมือนมันจะเริ่มรู้แล้วล่ะครับผม <laughs> ครับผมนี่แหละครับผลงานเรา ฝากติดตามผลงานด้วยครับผม